สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะ มีของดีนะครับ ช้างเผือกเลยคันนี้ สภาพนั้น1ในพันบอกได้คำเดียวเลยคันนี้นะ1ในพันนะครับ มาดูว่าสภาพ1ในพันจะเป็นยังไงนี่รถคันนี้ ราคาเบาๆนะ ราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาหลักหมื่นรถทำมาหากิน แต่สภาพ1ในพันนะครับนี่จอดอยู่ตรงนี้นะนิสสันนะครับคันนี้นิสสันนะตัวเครื่องยนต์ 2.7 นะ 2.7 ปี 41 นะครับ ปี 98 นะน็อตไม่ติงนะ บอกเลยคันนี้น็อตไม่ติงจริงๆนะ Nissan Big-M ฝาแดงนะครับ ปี 98 ปี 41 มาดูนะครับนี่นะ1ในพันคันนี้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับนี่คันนี้คันแรกเลยนะ Big-M ฝาแดงนะครับ Nissan Big-M ฝาแดงนะ หน้าหลังเดิมๆน็อตไม่ตีงนะ บอกเลยน็อตไม่ตีงเครื่องโคตรดีนะ เครื่องโคตรดีนะ เดี๋ยวดูรอบคันเนี่ยนะครับ สีเทานะคันนี้เป็นสีเทาสีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพนี้หาอีกพันคัน ผมบอกเลยหาอีกพันคันนะเนี่ยนะเดี๋ยวจะโชว์นะ จะโชว์เลยว่าทำไมถึงเป็นสภาพ1ในพันนะครับ มานี่นะครับคันนี้นะ Nissan Big-M นะครับเครื่องยนต์ 2.7 ปี 41 ปี 98 นะ มาดูภายในนะครับ มาดูเลยนะ คันนี้ขอขายสภาพนะ ผมขอขายสภาพเลยแต่ราคาหลักหมื่นนะคันนี้นะครับ จะพาดูพาชมเลยอีหลีคันนี้ป๊อดนี่นะครับ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่ อีผู้ขานะ ผู้ขาบ่เคยเห็นรถนะครับนี่เนี่ยสภาพ1ในพัน20 กว่าปีแล้วนะคันนี้ปี 41 ก็ปีนี้ปี 68 นะ27 ปีนะแต่ได้สภาพนี้มาดูก่อนเลยเนี่ยสภาพ1ในพันนะมาเบิงนะครับ1ในพันเป็นยังไงนะ สิให้เบิงนะครับ ดูเบาะก่อนนะ ดูเบาะเนี่ยนะครับ ดูลายเบาะนะเบาะผ้านะครับ อยู่แบบป๊าดเบิงได้นี่สะอ่อน <laughs> ไม่มีคำบรรยายนะครับ ดูเบาะนะเบาะเดิมคงสภาพจากโรงงานไม่มีรอยเลอะรอยขาดรอยเปื้อนนะครับ เนี่ยลายผ้านะ ลายผ้าอยู่เดิมคงสภาพเลยนะครับ ดูลายผ้าดูสีนะ ดูสีเนี่ยไม่มีถลอกไม่มีจางนะครับเนี่ยนี่คือสภาพเดิมๆมาแบบนี้นะ สภาพ1ในพันเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือเรียกว่า1ในพันนะครับป๊าดูเบาะเนี่ยเบาะผ้านะ แต่ลายผ้าสีผ้าเนี่ยครับอยู่แบบอย่างนี้เลยมาแบบนี้เลยนะครับ Nissan Big-M นะคันนี้เครื่องยนต์ 2.7 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเอาดูเลขไมล์หน่อยนะ เนี่ยเลขไมล์นะครับ อันนี้ไมล์เดี๋ยวสะท้อนโฟกัสนิดนึงนะครับ ไมล์300,000นะ300,000นะครับ20 กว่าปีอ่ะ27 ปีเนี่ยคันนี้แต่สภาพนี้1ในพันดูเบาะแคปนะเนี่ยนะครับเบาะแคปเดิมๆนะเบาะแคปเดิมเบาะหนังนะครับดูเลยนี่นะครับ หาสภาพนี้อีกพันคันนะผมบอกเลยนะ Nissan Big-M เครื่องยนต์ 2.7 ปี 41 นะคันนี้นะ 27 ปี เนี่ยนี่คือสภาพรถ 27 ปีได้อีพออีแม่ข่อยเอ้ยนี่แม่สะอ่อนดูแผงประตู ดู เนี่ย แผงประตูเนี่ยผ้าเดิมๆนะผ้าเดิมๆคงสภาพเลยนะไม่มีรอยขาดรอยเลือนจางหายเลยเนี่ยสีนะสีผ้านะรอยตะเข็บรอยเย็บเนี่ยนะครับอยู่เดิมๆแบบนี้จริงๆนะ อันนี้ไม่ต้องดูอะไรมากนะดูภายในนะเดี๋ยวติดเครื่องโชว์เลยนะครับไปดูห้องเครื่องกันเลยนะ ติดเครื่องโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องโชว์นะอยากให้ดูอยากให้เห็นจริงๆว่าสภาพ1ในพันเนี่ยขายเครื่องนะคันนี้ขายเครื่องก็ได้ 40,000 แล้ว 3-4 หมื่นแล้วนะ ดูเครื่องเบิ้งเครื่องเบิ้งเครื่องนี่แม่ปะโถ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยอีหลีครับคันนี้คันแรกเลยนะคันแรกที่ผมได้มาจริงๆถ้าเป็นพระนี่ก็สมเด็จวัดระฆังอ่ะเนี่ยอีหลีถ้าเป็นพระนะสมเด็จวัดระฆังนะครับเบิ้งได้เนี่ยเครื่องฝาแดงนะ Nissan Big-M ฝาแดงเนี่ยดูเลยนะครับ TD27 เนี่ยดูนี่ไหมเนี่ยนี่คือฝาเดิมโรงงานนะครับนี่ไหมป๊อดเบิงทอเนี่ยนะครับท่อ ID เนี่ยของเดิมนะ ของเดิมโรงงานนะครับดูฝาเนี่ยดูสีฝานะ สีฝาเนี่ยไม่มีเลือนจางเลยสีนะครับดูอักษรตัวหนังสือนะคมกิ๊บเลยนะครับนี่ไหมท่อ ID เนี่ยก็ใสๆเนี่ยท่อเดิมนะอันนี้ผมการันตีนะนี่คือท่อเดิมนะ ท่อเดิมมาแบบนี้นะครับเนี่ยป๊อดนี่แม่เครื่องแม่ดูเครื่องดูเครื่องผู้ช่วยซูมเครื่องนะเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะ ป๊อดสะอ่อนนี่คือ1ในพันนะสภาพดูเครื่องนะ เนี่ยครับขายเครื่องก็ได้ 40,000 แล้วตัวนี้นะดูเลยดูด้านข้างนะครับผมขอขายสภาพเลยคันนี้แต่ราคาหลักหมื่นนะคันนี้เราขายกันแค่หลักหมื่นนะขายเครื่องก็ได้ 40,000 แล้วนะครับป๊อดเนี่ย อ่ะมาดูน็อตหน่อยนี่ดูคันหน้าก่อนดูคันหน้าเนี่ยนะครับ มาดูเนี่ยดูคานหน้านะดูคานหน้าเดิมๆนะครับดูตัวเลขตัวอักษรคมกิ๊บเลยนะ นี่นะครับนี่คือความเดิมของรถคันนี้นะขายสภาพจริงๆนะเนี่ยคานหน้าดูสติกเกอร์เม็ดอาร์คนะ อยู่เดิมคงสภาพแบบ1ในพันไม่มีคำบรรยายผมบอกเลยคำนี้คันนี้นะไม่มีคำบรรยายนะครับเนี่ยดู อะไรชิ้นส่วนนะนี่ที่เปลี่ยนใหม่มีเนี่ยตัวนี้เนี่ยกองนะนี่ไหมเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่แค่2ตัวนี้ดูนะเนี่ยปั๊มแยกนะครับกองเนี่ยแค่นี้เลยเปลี่ยนตามอายุรถ27 ปีนะบอกเลย27 ปีแต่อยู่สภาพนี้ดูซุ้มซอกนะ เนี่ยซุ้มซอกดูเลยนะครับเดิมๆน็อตนะ ดูน็อตนะน็อตไม่ตีงนะ นี่แหมป้าโธ่รถ27 ปีแต่น็อตไม่ตีงเบิ่งเอานะครับนี่แหมน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับเป็นไปได้ยังไงนะครับนี่คือ1ในพันนะฝากระโปรงดูเลยนะฝากระโปรงเดิมกิ๊บขอบตะเข็บรอยเย็บตาไก่เดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่แหม เนี่ยหาอย่างนี้อีกพันคัน ผมบอกเลยหาแบบนี้อีกพันคันนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ อยู่เดิมคงสภาพ ขาฝากระโปรงเนี่ยดูน็อตดูตัวอักษรนะครับเนี่ยนี่คือความเดิมนะครับเนี่ยไหมน็อตไม่ติงคือแบบนี้นะ ฝากระโปรงนะครับเนี่ยตัวอักษรซุ้มซอกเดิมนะครับแล้วดูเพจหน่อยผู้ช่วยซูมด้านข้างนะ อ่ะเนี่ยมาดูนะครับเนี่ยเพจเนี่ยเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะเนี่ยแหมป๊อดสะอ่อนอีหลีเนี่ยเพจเดิมๆสติ๊กเกอร์เดิมนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ 2.7 นะ TD 27 เนี่ยปี 41 นะคันนี้ เดี๋ยวติดเครื่องโชว์ คันนี้สตาร์ทตึมนะครับสตาร์ทตึมได้อีพออีแม่โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนนะครับช้างเผือกอ่ะฟังเสียงเลยสตาร์ทตึม นะครับคันนี้ไหม พวน่ะป้าโท นี่สะอ่อนโอ้ยโอ้ยสะอ่อนสะอ่อน <laughs> โอ้ยนี่แม่สะอ่อนนี่ลีครับเนี่ยรถคันนี้ผมบอกเลยใครได้ไปโคตรคุ้ม โคตรคุ้มโคตรจะคุ้มจริงๆนะนี่ติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ยดูเลยนะเครื่องนิ่งๆแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องฝาแดงนะเนี่ยโคตรทนบอกเลยเครื่องตัวนี้โคตรถึกโคตรทนเนี่ยเครื่องฝาแดงนะตัวนี้เป็นรอเป็นตัว87แรงนะ87แรงม้าเครื่อง 2.7 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ TD 27 นะ นี่ดูสภาพเครื่องฟังเสียงเครื่องขายเครื่องเลยคันนี้ขายสภาพ1ในพันคือแบบนี้นะครับได้แต่เครื่องนี้ก็คุ้มนะครับผมบอกเลยรถคันนี้ได้แต่เครื่องนี้ก็คุ้มนะเนี่ยนะครับเครื่องไม่มีเคกไม่มีสั่นไม่มีควันไม่มีไอดูเลยเบิ้งคักๆเบิ้งแน่ๆได้อีพออีแม่นะครับ นี่แหมป๊อดน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับป๊อดนี่คือ1ในพันนะ1ในพันของแท้นะครับ เนี่ยฟังเลย เครื่องนะไม่มีเคกไม่มีสั่นนะครับป๊อดโถสะอ่อนคักเนี่ยสะอ่อนอีหลีคันเนี่ย <laughs> เนี่ย นะครับสีสันก็สวยนะสีเนี่ยสีเทาสีบอลเงินนะคันนี้แอร์หนาวนะแอร์เย็นหนาวเลยคันนี้นะครับแอร์เย็นหนาวโอ้ป๊อสภาพนี่นะครับหาแบบนี้อีกพันคันผมบอกเลยมาดูนะครับขอบกระบะนะสีสันรอบคันสวยนะคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยดู เนี่ยขอบตะเข็บเนี่ยขอบกระบะตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆนะกระบะนะ27 ปีนะคันนี้ผมบอกเลยอายุรถเนี่ย27 ปีนะ ดูแชสซีเลยพูดนะ ดูแชสซีเลยนะครับไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับป๊อนี่แม่ใช้งานยังไงวะเนี่ย เอาไว้จอดเนี่ยนะผมว่าเนี่ยนะ เอาดูแชสซีใต้ท้องช่วงล่างนะครับ ดูเลยนะ อ้าวมุดลงไปพุ่นนะดูแชสซีนะไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับดูสภาพรถนะ นี่คือ1 ใน 1,000นะครับ1 ใน 1,000แต่เครื่องนี้ก็ 40,000 แล้วจริงๆตัวนี้นะ 3-4 หมื่นแล้วนะครับ นี่ไหมถึกทนนะครับโคตรถึกโคตรทน Big-M ฝาแดงเนี่ยดูท้ายเนี่ยดูเหลี่ยมมุมนะ ดูเหลี่ยมดูมุมเนี่ยดูง่ายๆเลยนะครับรถเดิมเนี่ยดูเหลี่ยมดูมุมดูทรงนะอยู่ทรงเดิมคงสภาพนะครับฝาท้ายเนี่ยดูโลโก้เนี่ยนิสสันเนี่ยนะครับนิสสันเนี่ยยังคมๆเลยนะไม่มีรอยเลยนะกันชนท้ายก็มีให้นะครับป๊อดสะอ่อนสะอ่อนอีพ่ออีแม่ข่อยนี่แม่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กับหัวก็เห็นคันนี้เพิ่งเห็นคันนี้เพิ่งมีคันนี้เลยจริงๆนะ ผมขายรถมาเนี่ยนะ6 ปีนะครับอันนี้ผมบอกเลยเนี่ยคันนี้เลยคันแรกของ Big-M นะดูกระบะนะครับเนี่ย กระบะอยู่เดิมๆนะครับลอนกระบะด้านข้างดูมาดูเนี่ยนะ ขอบเนี่ยตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิมไม่ตีงนะน็อตแต่ละตัวไม่ตีงนะครับดูกระบะเนี่ยดูตัวเลขตัวอักษรเนี่ยคมๆนะ คมกิ๊บเลยนะครับป๊าดนี่แม่ผมสะอ่อนอีหลีเด้เอาดูพื้นลอนกระบะพูดนะ เปิดง่ายให้เบิ้งยังเสียเบิ้ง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 อีพออีแม่ข่อยเบิ้งซอยผู้ขาได้ปะเด้นี่แม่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  <laughs> ดูเม็ดอาร์คผู้ช่วยซูมเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเลยนะเนี่ยเรียงเม็ดเลยเนี่ยเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยพูดนะดูยางตัวนี้หมุดเนี่ยยังอยู่นะเนี่ย นี่คือพื้นลอนกระบะนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่เดิมครบทุกเม็ดลอนนะตะเข็บเนี่ยนะครับดูนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดแต่ละจุดเนี่ยดูเลยนะครับ ป๊าดโถปาดโถปาดโถ <laughs> มาเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้มาสู่ขวัญเอาเนี่ยได้นี่เด้อ <laughs> นี่แม่นี่แม่นี่แม่พูดนะครับลอนกระบะเดิมๆแบบนี้นะเนี่ยนะครับมาดูฝั่งซ้ายนะ ดูเลยนะ เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บนะครับเดิมกิ๊บเลยน็อตไม่ตีงนะดูเนี่ยดูเลยนะครับดูขอบตรงนี้หน่อยผู้ช่วยเนี่ยขอบกระบะตรงนี้นะไล่ไปเลยไล่ขอบไปเลยนะเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมครบนะครับ คุณแม่นี่แม่นี่แม่นี่แม่สะอ่อนนี่หลีได้พูดนะครับปาดโทปาดโท โอ้ยนะครับหาแบบนี้อีกพันคันผมบอกเลยนะ หาอีกพันคันกว่าจะได้สภาพนี้นะโอ้อีหลีบ่ตัวนะครับมุดดูใต้ท้องหน่อยนะ นี่นะครับ Nissan Big-M ฝาแดงเครื่องยนต์ 2.7 ปี 41 ปี 98 นะคันนี้นะดูใต้ท้องช่วงล่างล้ออะไหล่มีให้พร้อมนะ ช่วงล่างดีแชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ นี่โอ้ นะครับเนี่ยช้างเผือกนะคันนี้บอกเลยช้างเผือกนะครับ ไม่รู้ว่าผมได้มายังไงไม่รู้เป็นบุญของผมเพราะอะไรเนี่ยนะจริงๆเด้ ได้คันนี้มาเป็นบุญมากนะอีหลีนะเนี่ยเบิ้งนะครับขอบกระบะดูเลยตะเข็บเม็ดอาร์ครอยเย็บเดิมนะกระบะนะ นี่นะครับนี่คือความเดิมของรถนะ27 ปี บอกเลยคันนี้27 ปีนะครับสภาพนี้นะอ่ะมาดูแผงประตูเนี่ยสองฝั่งดูเลยนะเนี่ย ผ้าด้านข้างเนี่ยดูนะครับไม่มีขาดไม่มีหลุดไม่มีสีผ้าเนี่ยไม่มีเลือนจางเลยนะคมคมเข้มเข้มเลยนะครับเนี่ยแผงประตูเดิมนะเป็นมือหมุนนะรุ่นนั้นยังไม่มีไฟฟ้าแน่นอนนะครับปี 41 ปี 98 นะเนี่ยนะครับดูคอนโซลนะ คอนโซลเดิมใสกิ๊กเนี่ยผมบอกเลยแอร์หนาวนะแอร์หนาวเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบนะครับเนี่ยเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะดูผ้าเนี่ยลายผ้านะครับเบาะเดิมโรงงานนะอยู่เดิมคงสภาพดูสีดูตะเข็บรอยเย็บนะครับสีผ้าเนี่ยอยู่เข้มๆนะเดิมๆดูเลยนะครับเนี่ยนี่คือความเดิมนะขอบตะเข็บรอยเย็บเส้นได้ไม่มีขาดนะ นี่แม่ป๊อดสะอ่อนอีหลีครับผมสะอ่อนคักเนี่ยคันนี้ บอกเลย ดูเบาะแคบเนี่ยนะครับดูเลย เบาะแคบเดิมๆนะพนักพิงเดิมนะครับคุณนะ นี่แม่ป้าโทษ โอ้ยสะอ่อนนะครับเนี่ยใครหารถหลักหมื่นนะคันนี้แต่โคตรคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มนะ รถใช้งานหลักหมื่นนะคันนี้ ขอบตะเข็บเนี่ยยางนี่แกะไม่ออกอันนี้คือไม่เคยแกะเลยนะเอามาแง้มๆดูตรงนี้นะไม่เคยแกะเลยนะขอบยางนะดูเนี่ยไม่เคยแกะเลยนะครับเดิมกิฟเม็ดอาร์คเดิมอันนี้ผมการันตีให้เลยนะเพราะว่าขอบยางไม่เคยแกะจริงๆ โอ้ยสะอ่อนนะครับนี่ไหม1 ใน 1,000ย้ำบ่อยๆเลย1 ใน 1,000นะครับคันนี้นะ Nissan Big-M ฝาแดงเครื่องยนต์ 2.7 เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคุณนะดูเช็ดซีนะไม่มีดามไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนนะครับ ใครได้คันนี้นะยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่นะครับยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่นะช้างเผือกถ้าเป็นพระนี่พระสมเด็จวัดระฆังอิหลีตัวนี้คันนี้นะภาษีกุมภา69นะปีหน้าเลยกุมภา69เล่มพร้อมนะครับนี่เดี๋ยวดูเล่มเลยเนี่ยนะครับทะเบียนสวยเนี่ยทะเบียนมงคลด้วยเนี่ยมือเดียวป้ายแดงคุณเฮ้ยใดบุเนี่ยนะนี่ไหม7557เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเปิดเล่มโชว์ก่อนเดี๋ยวถูกเด้งเดี๋ยวถูกเด้ง ดูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวถูกเด้งนะครับ ดูหลังคานะเนี่ยหลังคาไม่มีผุไม่มีทะลุเลยนะครับขอบซีลยางต่างๆของเดิมนะของเดิมโรงงานนะครับคันนี้ไม่รู้จะติตรงไหนแล้วนะครับก็ตามอายุนะ27 ปีนะครับแต่ได้สภาพนี้ผมขอขายสภาพจริงๆนะขอขายสภาพเลยคันนี้ หาสภาพนี้อีก1,000 คันผมบอกเลยนะครับเนี่ย หลักหมื่นนะคันนี้ขายแค่หลักหมื่นเฉพาะเครื่องก็ 3-4 หมื่นแล้วนะคันนี้ขายสภาพนะครับอ่ะมานี่นะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพรถนะคันนี้บอกเลย1ในพัน1ในพันนะครับ Nissan Big-M ฝาแดงเครื่องยนต์ 2.7 นะ ปี 41 ปี 98 นะครับคันนี้น็อตไม่ติงราคาหลักหมื่นบอกเลยคันนี้ราคาหลักหมื่นแต่โคตรคุ้มนะครับใครสนใจนะโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ